สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เจสซี่ ทุกคนพร้อมนะ โอเค ยาย่าจ๋าวันนี้ค่ะ
ค่ะ
สามสิบปี Toy เอ้ยสามสิบปี Toy Story อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ ก็ตกใจนิดหนึ่งว่า สามสิบ ปีแล้วเหรอ
อ่า
ก็เป็น Toy Story เป็นหนังที่ดูตั้งแต่เด็กมาก ๆ ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ดีใจได้เจอ ได้เจอ Woody ด้วย ได้แบบ แบบ shake hand กับ Woody ค่ะ ก็จริง ๆ เอ่อ ทาง Disney แล้วก็ Toy Story เขาทำพื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ นี้ค่ะ ก็ใครที่เป็นแฟนของ Toy Story อยากให้แวะกันมาเยอะ ๆ นะคะ เพราะว่าเขามี merchandise ที่เป็น limited แบบ special มาก ๆ มีกล่องจุ่มให้มาสนุกกันด้วย เสื้อผ้าแบบชุดนอน อะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก น่ารักมาก ๆ มีทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนของ Toy Story จริง ๆ แล้วอยากเจอ Woody เขาจะมาทั้งหมด สาม วันรวมถึงวันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ก็มาลงทะเบียนกันได้
อ่า ก็คือมามาช็อปมาซื้อได้ใช่ไหมสำหรับใครที่ชอบอยู่แล้วสะสมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็ มาช็อปปิงกันค่ะ ใคร ใครที่เดินผ่านแถวนี้ก็แวะมานะ มันแบบมันน่ารักจริง
เห็นบอกยาย่าก็ช็อปไปแล้วเรียบร้อย
ๆ ใช่ค่ะ ฝาก ฝากพี่เขาไปซื้อตัว Rex ให้ค่ะ
หนูได้อะไรมานะคะ
Rex ค่ะ Yeah
ปกติ
อันอันนี้
อินกับตัวละครตัวไหนมากที่สุดลูก
ตอนเด็ก ๆ อะชอบ Jessie ค่ะ เพราะว่าแบบเคยจินแบบ ตอนเด็ก ๆ เป็นนัก นัก นักขี่ม้า ก็จะชอบจินตนาการว่าตัวเองเป็น Jessie ค่ะ แต่ว่าถ้าตอนนี้ชอบ Rex มากกว่า
วัน
เปลี่ยน
เพราะ
นี้มันเลย
มูดเลย
ว่ารู้สึกว่าเรา เรา relate กับ Rex ได้ที่สุด
อ่า
แบบ กังวล
วันนี้ก็เลยโค้ชเป็นเจสซี่เลย
ใช่ค่ะ inspired by Jessie
เอออ่ะฝากงานกันไปไหนถึงวันที่สิบสี่
ฝากหน่อยจ้างานดีๆ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ The Toy Story Event นะคะ ครบรอบ สามสิบ ปี วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ นี้ค่ะ มาช็อปกันเยอะ
โอเค ล่าสุดอัปเดตเรื่องบ้านที่เขาใหญ่หน่อยค่ะเห็นไปซื้อต้น olive ถึงแม่
ๆอ๋อ ค่ะเอ่อ
แม่ปลา
ใกล้แล้ว ใกล้มาก ๆ ใช่ค่ะ ก็ ก็ไปกับพี่วิทย์ไปเลือกต้นกันไว้ค่ะ
ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ย่า
ตัวบ้าน
บ้านอะเสร็จแล้วมั้งนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือแค่สวนกับ interior นิดหน่อย
จะได้เข้าอยู่ประมาณเดือนเดือนไหน
ไม่รู้ไม่อยากพูดนะ
ได้เลิกยัง
เพราะว่ามันก็เลื่อนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ไป ปีนี้แน่นอนค่ะ
อยู่แล้วเนาะ
อือฮึ
เห็นบอกว่าไปช็อปต้น olive มาแม่ปลาถามในไอจีว่าแบบทายซิยาย่าซื้อมากี่ต้น
อา
เหมือนเหมือนจะหลายต้นเลย
หลายต้นค่ะ หลายต้นค่ะ เป็นส่วนตัว อืม ทุกคนรู้อยู่แล้ว หนูเป็นคน หนูเป็นคนชอบต้นไม้
อืม
แล้วก็แบบ อยาก อยากมีพื้นที่ที่เขียวมาก ๆ จริง ๆ เพราะตอนนี้ก็อยู่แบบคอนโด ใช่ไหมคะ มันไม่ค่อยมีพื้นที่เขียวเยอะ ก็หลายต้นอยู่
นะ
ค่ะ
ความหมายของต้น olive เนี่ยค่ะ เราเราให้ความหมายกับมันว่ายังไงบ้าง
เออเราเชื่อยังไงบ้าง
มันสวยค่ะ
แค่สวยเลย
ใช่ค่ะ มันสวยค่ะ แล้วก็ชอบ ชอบต้นที่แบบ แบบมันจะแยกออกตัวจากกันนิดหนึ่ง ไม่ได้ชอบต้นที่แบบปุ๊ก อย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคนก็จะมีความเชื่อเรื่องว่าแบบเป็นต้นไม้มงคลด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่สำหรับใครที่แบบสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเรารู้ความเชื่อนี้ไหม
เหรอคะ?
ไม่รู้แค่รู้ว่ามันสวย
ไม่รู้
อือหือ
อ๋อแสดงว่าเราเลือกจากความชอบความสวยไม่ได้แบบเออเป็นเรื่องดวงขนาดนั้นฮวงจุ้ยขนาดนั้นใช่ไหม
อ่า
บะ
ค่ะ
บานไหมครับบ้านบานไหมฮะ
เออ
งบบาน
บานปลายไหมฮะ
งบ
ไหม
ปลายไหม
บานปลาย
คุ้ม
คุ้มนี่
คุ้ม สิ่งที่จ่ายไปมันคุ้มแล้วถูกไหมคะ
หมายถึงเข้าอยู่แล้วคุ้ม
แสดงว่าบานปลายแต่คุ้ม
มันคือมันคือความสุขทางใจ
เออ
อ่
เออ
และมันคือแบบสิ่งที่เราเห็นแล้วมันทำให้เรา
า
complete
เอ
นี่
ค่ะ
อ
ก็คือว่าเห็นปุ๊บก็เติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อย
เออซื้อเติมไปเรื่อย
ก็มีต้นหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน list
ๆอ๋อ
เพราะว่าน้องเขาใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยพี่วิทย์ก็กุมหัวนิดหน่อยว่าเอ๊ะฉันจะวางตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าว่าว่าหนูนู่นนี่นั่นเลยนะ
อืม เออเออ
แต่ว่าหนูเห็นตอนนี้แล้วแบบ connect ว่าแบบโอ้ต้องอยู่ในบ้านฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ๆมีมุมไหนหรือว่าห้องไหนของบ้านไหมคะที่แบบทำเป็นพิเศษอย่างเงี้ยเออโปรด
มุมโปรดมุมโปรด
ห้องนี้แหละของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ห้องนอนเหรอคะ น่าจะ อืมอือหืออือหือ
ทั้งหมดทั้งมวลอะไรอย่างเงี้ยครับห้องด้วยอะไรด้วยมันบานปลายไหมแบบงบที่ตั้งไว้กับตอนเนี้ย
อืมไม่ค่อยนะคะ
บานปลายเยอะไหมยายา
อืม
ไม่นะ
มองคุณแม่
ทำไมมองหน้าแปลก
อันนี้ถึง
หนูว่าปกติหนูว่าแบบแบบอย่าอือหือ
เออ
อันนี้แบบหลักแบบ
ไม่ถึงร้อย
กลมๆได้ไหมถึงร้อยล้านไหม
ไม่รู้
อ่
ไม่รู้
หนูไม่รู้
าไม่รู้จริง
แสดงว่าตัวเลขน่าจะตกใจ
ว้าย
อ๋อ
โอ้มัน
แต่แต่ไม่ได้มีปัญหา
แสดงแสดงว่าตัวเลขน่าจะน่าตกใจ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงร้อยล้านอืมเก้าสิบเก้าพอ
ไม่ถึง
อ่า
ไม่ถึงมันมันคือบ้านพักตากอากาศค่ะ
เออ
มีมีแบบว่าไม่ลง
เราไม่ได้มันไม่ได้แบบแบบ
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นใช่
เออ
แต่เราก็ไม่ได้มี limit
ค่ะ บ้านชั้นเดียว
อ๋อเหรอ
ๆเดียวบ้านฮิวใจอย่างเงี้ยไหมเนี่ย
อือหืออือหือ อะไรนะคะ
บ้านที่ใจบ้าน
บ้านฮิวใจ
ใจ
ที่ใจ
บ้าน
ใช่ค่ะ ก็พ่ออยาก
อืม
เพื่อนพ่อเยอะมากค่ะตรงนั้นก็เลย
อืมอย่างที่บอกว่าเราขยายเวลาไปเรื่อยๆไม่กล้าบอกว่าวันที่จะเข้าไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันไหน
อือฮะ
วันไหนเราเรามีแผนไหมหมายถึงว่าอยากจะไปพักจะไปอะไรอย่างเงี้ย
กว้าง
ไม่มีไม่มี plan เราไม่มีแบบมันไม่ได้ดูวันว่าต้องเข้าวันไหนเลยค่ะ ก็เมื่อไหร่ที่เสร็จแล้วก็ว่างก็ค่อยไปค่ะ <laughs> yeah
ๆแสดงไม่ถึงขั้นต้องดูฤกษ์ดูยามขนาด
ไม่ต้อง
no ไม่ค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะไม่แบบเลิกทางใจค่ะ
นั้นใช่ไหมคะ
เรื่องทางใจด้วย
เราภูมิใจไหมบ้านหลังเนี้ยกับน้ำพักน้ำแรง
คุ้ม สวย
สวย
อย่างอย่างตอนนี้
บ้านนี้สวย
เออ
วินาทีที่อย่างตอนนี้ไปดูบ้านหรืออะไรเงี้ยเป็นไงความรู้สึกมันเป็นไงบ้างพอเราเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแบบว่าใกล้แล้วอย่างเงี้ยภูมิใจหรือแบบอะไรเขายังไงบ้าง
ภูมิใจมัน it's a sweet มันเป็นบ้านที่แบบหน้าตาน่ารัก เหมือนกับเจ้าของเลย
เออจ้า
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ complete ดีค่ะอือหือ
เออ
พี่แต่ว่าไง
อันนี้
พี่แบร์มีมีมีพี่แบร์มีส่วนร่วมอะไรไหมครับแบบว่า
อ่า
ไม่มีไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
อะไร
เจกันสักอัน
พูดเร็วไปเหรอ
เร็วเกิน
เจกันสักอันมีไหม
No ไม่เกี่ยวบ้านหลังนี้ไม่เกี่ยวกับณ
อ่
อ่า
เดชน์
า
It's for my mom and dad ใช่
อ่
เออ
ค่ะ
า
และ
ไม่อยากให้เขาส่วนร่วมล่ะคะช่วยเติมของสักหน่อย
เออแล้วถ้าเขาเสนอตัวอยากจะ
ไอเดียไอเดีย
ไม่
ทำ
พี่แบร์เขาก็มีบ้านของเขาที่เขาใหญ่ด้วย อืม
อะไรอยากให้เป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ อันนี้ให้พ่อกับแม่
ร่วมไม่เกี่ยว
เอ่อต้องใช้คำว่าเรือนหอเลยเนาะเอิ่ม
เออ
บ้านของเราในอนาคต ใช่ค่ะ อันนั้นก็ต้องทำร่วมกันอือฮึ
อันนี้เราจัดการเองก่อนของของคุณพ่อคุณแม่
Yeah ใช่ค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเห็นไปออกรายการแล้วหลายๆคนก็อึ้งแล้วก็เอ็นดูไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เราบอกว่ายาย่าก็เป็นหนึ่งในคนที่สทรเหมือนกัน
สทร
ไม่คิดว่าจะได้ยินจากยาย่าจริงค่ะรู้ฟีดรู้ feedback ไหม
Yeah จริงเหรอคะ หนูว่าด้วยหน้าตาหนูหนูดูเหมือนคนอยากหนูอยากเห็นมากเลยนะหนูแบบ
รู้ feedback ไหมหลายๆคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่คิดว่าจะได้ยินจากยาย่า
เหรอคะ โอ
สทร้เหรอลูก
อืมเอาจริงๆหนูว่ามันมันแบบเริ่มต้นจากจาก moment ที่เราทำงานทุกวันใช่ไหมคะแล้วแบบไม่ค่อยเหมือนแบบทุกวันมันจะอยู่แต่ใน bubble
อ่า
อ่า
เออ
แล้วเราจะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกภายนอกเลย
อืม
อืม
มันมาจากจุดจุดนั้นที่แบบเริ่มรู้สึกว่า like ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็เลยก็เลยแก้ปัญหาด้วยการตั้ง account หลุมแล้วก็ไปดูเองเลยใช่
เออ
อย่างเรื่องที่เราใส่ใจเป็นพิเศษอะเขาใช้คำว่าใส่ใจเนาะคือเรื่องอะไรคะ
เรื่องไหนที่คนอื่นพูดแล้วเราไม่รู้เรื่องเราอยากรู้ด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าก็เกาะ
จริง ๆ มันสำคัญนะ เราต้องเราเราต้องเราต้อง we have to know ว่า
อืม
เออ
โลกภายนอกแบบแบบโลกรอบข้างเรามันเกิดอะไรขึ้น
เออ
อ่
บ้าง
อย่าง
า
สมมติว่า
อือฮึ
อย่างเรื่องล่า
สมมติว่าเรื่องที่เราไม่รู้เนี่ย
It's important สำคัญ
อืมเวลาเรื่องที่เราไม่รู้เราถามเขายังไงแบบว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษว่าเฮ้ยยังไงแบบเสียงเสียงเสียงไปเลย
ส่วนมากเราฟังเราแอบฟังคนอื่นเขาคุยกันแล้วก็เหมือนแบบ I don't know what's happening แบบไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็เกรงใจเพราะว่าเขาอธิบายมาหลายรอบแต่แบบเอาจริงๆยอมรับหนูช้านิดหน่อยค่ะตอนที่ฟังคนเล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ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 
แสดงว่าเราก็เกาะติดสถานการณ์ทุกเรื่องอยู่
แต่ว่า
พยายามเท่าที่ทำได้ค่ะ
อืม
อ่าฮะ
อย่างเรื่องที่ล่าสุดที่ที่ตามอะค่ะคือเรื่องอะไร
ไม่ได้ เรื่อง มีเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
คะที่สามารถพูดได้ไว้
ไม่อยากบอกอ่ะ
แสดงว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า
เลย
ก็ก็ ooh everything
อ่า
เออ
yeah
เรื่องในเรื่องในวงการตามไหมคะ
ด้วย
เออด้วยเรื่องเรื่องที่เป็นกระแส
ค่ะ
เรื่องข่าวเรื่องอะไรแบบเนี้ยมี
เรื่องเฉา
ถามถามยังไงอะ
ตามหมด
ไม่ทุกเรื่องค่ะ
อ่า
ไม่ทุกเรื่องบางเรื่องที่หนูแบบ
เออ
ก็จะ like skip ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างการที่ อย่างการที่
เหมือนโดนสัมภาษณ์เข้างานเลยตอนนี้
อย่างการที่เราเป็นดารานักแสดงคนบันเทิงค่ะ
เป็นซุปตา
อ่ะฮะ
มันมันเป็นเรื่องยากไหมคะที่จะต้องซ้อเสียหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องแลกหรือเปล่า
No.
หรือมันต้องระวังไหมคะ
มันต้องระวังไหม
เอออาจจะแบบว่าเรามองยังไงยาย่า
No. หมายความว่าอะไรคะ
เวลาเวลาเราเป็นซุปตาอะไรเงี้ยบางเรื่องแบบว่าอย่างเงี้ยสทรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ Yeah.
อาคนก็ไม่คาดคิดว่าซุปตาอย่างยาย่าจะต้องสนใจใส่ใจเรื่องเรื่องชาวบ้านเรื่องคนอื่นอะไรแบบเนี้ย
อืม
อยากรู้
เออ
อยากรู้ก็ได้แค่อยากรู้อะเนาะ
ค่ะ มีใครไม่อยากรู้บ้าง
มันทำให้ อ่า
ภาษาอังกฤษ
บอกว่าบอกว่าไม่อยากรู้หนูไม่เชื่อหรอก
เออเออ ภาษาอังกฤษคืออะไรอะสทร
Curious
เออเคเลยอะเนา
เออ
สงสัย
ะ
เออ
ใส่ใจใส่ใจ
ดูน่ารักดู soft เลยนะ
สง และใส่ใจ
เออ
เห็นว่าถึงขั้นต้องตั้ง account หลุมเลยเหรอลูกเวลาเข้าไปส่อง
ไม่ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าบางทีแบบเราก็อยากรู้โดยที่เราไม่ได้อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างการตาม
อันนี้พูด <laughs> I'm so honest today
ไอการตามเรื่องของคนอื่นค่ะมันยากลำบากไหมคะ
พอเราเป็นซุปตา
อ๋อเหรอคะ
คนอื่นเห็นอาจจะเป็นประเด็นอย่างนี้ไงอุ้ยญาญ่ามาดูเรื่องนี้มาตามเรื่องนี้อะไรแบบ
เออ
หมายถึงว่าเวลาเขาไลฟ์สด
เออ
เออหรืออะไรแบบเนี้ย
หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย
เรามีวิธีเข้าเนียนๆไหม
ในมุมเราอ่ะ
แล้วชื่อมันก็จะเด้งไงว่า
อ่า
หรือไม่ก็บางทีหนูให้อะไรทีมงานอะเปิด แล้วก็ไปนั่งข้างเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ สุดยอด
เขาเปิดแล้วก็เลยพี่เปิดเลยหนูจะดูด้วย
อ๋อ เอาตาเราไปดูเอง
อ๋อหูฟังหูฟังเออ
หูฟัง
ถ้าอยากรู้ there's a way มันมีทางเสมอค่ะ
อ่ะ
พี่ย่าใส่ใจทุกเรื่องไหมคะในวงการ
แล้ว
อืมก็อยากใส่ใจทุกเรื่อง แต่ว่าเท่าที่มีเวลาดูเท่านั้นเองค่ะอือฮึถ้าเราไม่ดูเดี๋ยวก็มีคนอธิบายให้ฟังอยู่ดีอือฮึ
เออ
เราก็เลยรู้ไปเลยดีกว่า
ผ่านหูเราเนอะ
ก็เลยอยากรู้แบบ like จริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้จากจากอีกคนที่เขาฟังแล้วเขามาวิเคราะห์ใหม่อีกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เอ
เออ
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอันตรายนะคะ
อ
เราต้องเราต้องได้ the real information อะไรอย่างเงี้ย
ต้องกรอง
อ๋อเราอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
yeah บางทีมันผ่านความคิด opinion แล้วมันโดนส่งต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีมีเคยชวนพี่แบร์ไปใส่ใจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนมากพี่แบร์ก็จะไหนเล่าสิ
เออ
ไหนเล่าสิ
อ๋อเราเราเป็นเหยี่ยวข่าวเหรอ
แต่เขายุ่งนะคะ ช่วงนี้เขาน่าจะไม่ค่อยมีเวลาดูอะไรหรอกค่ะ
แสดงว่าเราก็ฟังแล้วก็สรุปเรื่องราวทั้งหมด
ให้พี่แบร์ฟัง
เติมข้อมูลให้พี่แบร์เลย
ใช่
เออสรุปที่เอาฝากบอกแฟนๆหน่อย ค่ะที่เขาแบบตกใจว้าวกับสิ่งนี้ของเรากับการที่
Oh God ไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องปกติค่ะ
เออ
หนูก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนหนึ่ง
เนาะ
ใส่ใจและ
ใส่ใจ
เอ่อ what's the word สงสัยค่ะ
เออ
เอออ่ะอีกเรื่องสุดท้ายค่ะหลังจากที่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ต
เจ
อือฮึ
ฟ
เออเป็นยังไงบ้างคะแซ่บเชียว
สองรอบใช่ไหมลูก
จริงๆแบบหนูชอบผลงานของเจฟมาตั้งนานมากๆๆๆๆๆแบบเพลงเขาเพราะเสียงเขาแบบ amazing มากๆจริงๆ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมเวทีกับเขาค่ะ
กับการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายยังไงบ้าง
ก็ซ้อมนิดหน่อยก่อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เท่าเท่าที่เท่าที่แบบเรามีเวลาไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ ฮาตื่นเต้น
อ่า
อยากแก้ตัวหลายรอบแบบอยากแก้ตัวหลายอย่าง แต่ว่าก็ก็ I was very happy สนุกมากๆค่ะอือฮึ
แต่ว่าหลายๆคนก็ชื่นชมนะคะเรื่องสไตล์เรื่องของการเต้นอะไรต่างๆก็ดูเป็น
อือฮึ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงและเต้นขนาดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็ก็ถือว่าเหมือนแบบเป็นการ refresh ตัวเองว่า
อืม
ว่าเอ๊ะเราก็ยังแข็งแรงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเมื่อกี้บอกว่ามีโอกาสก็อยากแก้ตัวหมายความว่ามันมีจุดผิดพลาดตรงไหนไหมคะลูก
มีนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าก็ก็ก็ถือว่ามันก็ก็
อ๋อ
complete ดีค่ะ
อื แต่ว่าแค่เราอยากให้มัน perfect นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จริงๆไม่ได้ทะไม่ได้แบบร้องเพลงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็ตอนที่ต้องร้องสดมันก็จะแบบตื่นเต้นนิดหน่อย
แต่คนที่ดูตื่นเต้นมากๆคือพี่คิมคิมเบอร์รี่ที่เขาไปเชียร์ติดขอบเวทีเลย
<laughs> อา มาเป็นมาเป็นกำลังใจ
เออกำลังใจเราได้บอกกับเพื่อนยังไงบ้างคะว่ารอดูนะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะอือฮึ แค่บอกว่าแค่บอกว่าเราขึ้นเพลงไหนแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้บอกด้วยว่าเพลงอะไรอะไรอย่างงี้
อ๋อให้ให้เพื่อนเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะเขาจะได้ enjoy คอนเสิร์ตเหมือนที่คนอื่นเขา enjoy
และ feedback ที่เขาพูดมาถึงหูเราล่ะคะเขาบอกว่า
เพื่อนก็ภูมิใจในตัวเรา
อ่า
อือฮึ
<laughs> อืมเขาชื่นชมไหมคะว่า part นี้ part นั้นดีมากเลย
ที่บอกว่าเสียงดี
เออ
ติดใจไหมคะมีอีกไหมมีอีกไหมคอนเสิร์ตไปเป็น guest อ่ะ
อะไรนะคะ อู้ไม่น่าไม่น่าไม่น่าค่ะ
เอาเหรอ
อะฮะ
เห็นเห็นชื่นชมพี่เจฟเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆพี่ย่าเคยออกเพลงมาก่อนหน้านี้แต่ว่าเป็นเพลงประกอบละครใช่ไหมเออ
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นเพลงก็คือเหมือนแบบร้องในฐานะตัวละครอะไรอย่างงี้อือฮึ
เออ ไม่อยากอยากมีเพลงเป็นของตัวเองไหมคะ
ซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยว
เออ
เออ
คิดนานเลย
ก็ถ้าถ้าถึง moment ที่เราเราเจอเนื้อที่รู้สึกว่ามันมันตรงกับตัวมากๆก็ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
อืม เพราะว่าทางช่องเองก็มีค่ายเพลงอยู่แล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะเพลงดีด้วย
อืม
อ่าหรืออาจจะออกคู่กับณเดชน์เลยก็ได้
เพลงเออ
<laughs>
อ่ะ
ถ้าถ้าเนื้อเพลงมันใช่ก็ก็ก็
เออ
ต้องรอดูค่ะอยากอยากทำอะไรที่มันแบบมันแตะหัวใจเราแล้วร้องออก
อ่
เออ
มาอะไรอย่างงี้
อย่าง
า
อาจจะแต่งมาจากเรื่องจริงของเราเอาไปเปิดไว้ในงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยบ้าบลา
อ๋อไม่
เออไม่ <laughs> ทำไมเหรอคะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ มันมันคนเขินๆใช่ไหม
นิดนึงค่ะแล้วแล้วก็มันมีแบบทั้งย่ากับพี่แบร์ก็มีเพลงที่เราชอบที่รู้สึกว่ามันแบบตรงใจแล้วอะไรอย่างงี้เยอะค่ะ
อ่า
โอเคค่
โอเคเนอะ
โอเค
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ได้
ขอบคุณค่
ะ
เนี่ยเดี๋ยวมองกล้องนี้หน่อย
ะ
โอเคเดี๋ยวมีอีกหลายงานอาทิตย์หน้า
เหรอ
มีงานอะไร
รู้ไง อ่าไม่รู้ไม่รู้
หนึ่งสอง
อาทิตย์หน้ามีงานยาย่า
คิวตัวเองแล้วไม่รู้คิวตัวเองแล้ว
เออใช่หน้ามีงานยาย่าอีก
ย่าถลังให้พี่หน่อยลูกโอเคเก่งมากโอ้ยระวังลูกอ่ะอ่ะเธอตรงนี้ลูกหนึ่งสองสวยมากค่ะโอเค
รูปก่อน
ฝั่งนี้หน่อยนะคะ
ขอต่อนะคะขอต่อขอสายตานะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ย่าคะพี่ย่าถอยหลังอีกนิดนึงนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนึงนะคะหนึ่งสองสามสวย
ยาย่าจ๋ากล้องนี้นะลูกหนึ่งสองสาม
แม่บอกว่าหนูเหมือน Wednesday อะ
ยาย่าจ๋าหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ๋อเหรอเหมือนเมสเซ่เหรอ
พี่ย่าตรงนี้นะคะพี่ย่า ย่าทำท่าเป็นทีเล็กก่อน
เรียกกล้องนี้นะ เรียกกล้องนี้นะหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามนะอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามค่ะ
พี่ย่าเดี๋ยวขอต่อนะครับ พี่ย่าขอขอกล้องนี้นิดนึงครับ ขออีกครั้ง สองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ